คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะท่านดร.อัมพร พิณสานะคะท่านเลขาธิการกคศนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.ประวิน เอราวัณท่านผู้บริหารท่านผอ.เขตพื้นที่นะคะท่านรองแล้วก็ท่านคุณคณะครูผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็ บุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะวันนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสมาพบปะนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้บริหารในกลุ่มที่เราได้มาพบในการจัด งาน PA Support Team นะคะในส่วนของภาคกลางแล้วก็ปริมณฑลนะคะ ก็ ดิฉันคิดว่าการ ได้มีโอกาส ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยถ้าเรามองถึงกลุ่มคนที่เราต้องทำงานขับเคลื่อนสำคัญนอกจากเป้าหมายของเราที่มีเด็กแล้วเนี่ยคุณครูนี่ถือว่าเป็นหัวใจที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานกระทรวงศึกษาคือเข้าใจตอนแรกก็มีความสับสนอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมัน เราก็จะมีการประเมินหลายวอไปหมดนะคะแต่ก็เข้าใจค่ะว่าวันนี้เนี่ยในบริบทของ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นโดยการที่เราจะมีเป้าหมายคุณครูทำยังไงที่จะให้คุณครูเนี่ย ไปสู่ การพัฒนาคุณภาพของ การศึกษาจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งกระบวนการเรียนการสอนซึ่งเราก็โดยมีรัฐบาลเองกระทรวงศึกษาเองเราก็เน้นในเรื่องของการพัฒนาเด็กไปสู่ศตวรรษที่ 21 เน้นในเรื่องของกระบวนการคิดเน้นในเรื่องของ active learning แล้วทำยังไงที่คุณครูเนี่ยหลักสูตรที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยแต่กระบวนการสอนอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปนี่ก็กลับมาสู่ว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคุณครูแล้วก็การประเมินของคุณครูในแต่ละระดับของ คุณครูเนี่ยจะสามารถจะมีตัวชี้วัดดิฉันว่าอันนี้คือความท้าทายของกระทรวงศึกษาธิการนะคะเพราะว่าเราเนี่ย บนความหลากหลายของพื้นที่บนความหลากหลายของการศึกษาที่แตกต่างกันนะคะ บนบริบทที่แตกต่างกัน ทั้งเหนือภาคกลางฉันได้มีโอกาสไปเยี่ยมอยู่ในหลายๆพื้นที่นะคะ แต่เราต้องพยายามทำการประเมินต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับเราจะพยายามใส่เสื้อที่ผ่านมาพยายามที่จะใส่เสื้อแบบเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยจะต้องฟิตกับ ในทุกสถานการณ์เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่ว่ามันเป็นความท้าทายของกระทรวงเองนะคะเพราะฉะนั้นเราถึงก็เลยคุยกับผู้บริหารกระทรวงว่าแบบนี้ก็จะมีปัญหาตลอดไปนั่นแหละถ้าเราพยายามจะ one fit all แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราพยายามจะคิดว่าเราจะดีไซน์อะไรดีที่มันจะสามารถที่จะบ่งบอกหรือได้เห็นว่าในแต่ละการสอนของคุณครูเนี่ยซึ่งมันมีความหลากหลายเกินกว่าที่เราอาจจะมาอธิบายเป็นทฤษฎีเดียวได้เนี่ยให้เขาเนี่ยได้เห็นให้กรรมการหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะประเมินเนี่ยได้เห็นถึงว่าคุณครูที่อาจจะมีกระบวนการสอนที่หลากหลายเนี่ยแต่สุดท้ายมันก็มาสู่เป้าหมายก็คือการที่จะพัฒนาให้เด็กเนี่ยมีกระบวนการคิดนะคะ มีเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 มี active learning มีกระบวนการซึ่งมัน process เหมือนทำอาหารออกมาให้อร่อยเหมือนกันเนี่ยแต่วันนี้ฉันคิดว่าคุณครูทุกคนเนี่ยก็จะมีเทคนิคมีวิธีการต่างๆที่จะนำตรงนี้เข้ามาไม่เหมือนกันแล้วก็จะมีนวัตกรรมอะไร ที่ น่าสนใจมากมาย เพราะฉะนั้นในหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือว่าการที่เราได้ทำ WPA ขึ้นมานะคะก็เป็นการดีไซน์ที่จะเอาในส่วนของหนึ่งในเรื่องของการเป้าหมายก็คือนอกจากเหนือจากเราที่จะได้เห็นถึง process ถึงกลไกที่คุณครูแต่ละท่าน แล้วก็กลไกแต่ละ level ระดับของแต่ท่านผู้บริหารเนี่ยได้ทำงานกันเนี่ยในเชิงที่จะได้สามารถที่จับต้องได้ในการที่จะทำยังไงที่เป็นการที่เราสามารถที่จะลดภาระงานเอกสารงานต่างๆของคุณครู ซึ่ง ก็เราก็จะได้รับ feedback กันมาโดยตลอดแหละค่ะว่าคุณครูเนี่ยดิฉันก็เห็นใจจริงๆ เพราะว่างานเป้าหมายของเราคือเด็ก แต่ว่ากระทรวงศึกษาธิการเราก็เป็นงานที่ ทุกหน่วยงานก็ต้องมา มอบหมายแล้วก็ให้เราคุณครูของเรานี่แหละทำกันหลากหลายไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการประเมินผลในใช้ WPA เนี่ยมันก็เป็นความเจตนารมณ์ที่เราอยากจะให้ ได้นำดิจิทัลเนี่ยเข้ามา แล้วก็ทำให้ ลดภาระในเรื่องของงานเอกสารของคุณครูในการที่จะเป็นการที่จะ ใช้ในการประเมินวิทยาฐานะ ตลอดจนมันก็เป็นสู่ในโหมดของรัฐบาลโดยนโยบายของท่านนายกเองก็อยากจะให้ทุกกระทรวงเนี่ยได้นำในเรื่องของ สื่อดิจิทัลต่างๆหรือระบบการศึกษาที่10เป็น 4.0 ต่างๆเนี่ยให้เข้ามาใช้เพื่อให้เกิดกระบวนการรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นหลักการว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถที่จะ เราถึงจะได้ดีไซน์ WPA ตรงนี้ขึ้นมาให้กับ พวกเรานะคะท่านผู้บริหารทุกคนเนี่ยได้ปรับกระบวนการ ยื่นเสนอผลงานของตัวเองนะคะซึ่ง ก็ไม่ใช่แปลกใจที่ครั้งแรกๆที่ได้มีเสียงออกมาอาจจะมีเสียงอื้ออึงกันบ้างคือมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วค่ะว่าอะไรที่ใหม่แล้วก็ยังไม่มีความยังไม่ได้เข้าใจกระจ่างเราก็อาจจะมีความกังวลอาจจะมีความแล้วก็เดี๋ยวนี้การสื่อสารมันก็เร็วไปหมดนะคะสื่อสารถูกบ้างไม่ถูกบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยดีใจค่ะที่ทาง ท่านเลขาสปทท่านดร.อำพร พิณสารนะคะได้จัดทีม PA Support Team ขึ้นมาร่วมกับกคศ.ซึ่งก็จะเป็นการที่จะได้ให้ ทุกท่านนี่แหละค่ะซึ่งเป็นตัวแทนเป็นผู้บริหารของแต่ละเขตพื้นที่เนี่ยได้นำหรือมีความได้เข้าใจ process ของการทำ WPA กันว่าที่เราอาจจะฟังกันมาหลายๆทางหรือสื่อสารกันหลายทางเนี่ยนะคะเพราะว่าวันนี้การสื่อสารมันมาได้หลายทางเนี่ยให้มาตรงกันให้มาในจุดเดียวกันเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถที่จะได้ นำ แนวทางต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้ไปถ่ายทอดได้ไป เป็นตัวแทนของ กระทรวงของหน่วยงานหลักของเราในการที่จะไปถ่ายทอดแล้วก็ไปทำความเข้าใจ ให้กับพื้นที่ให้กับคุณครูซึ่งอยู่ใน ผู้ปฏิบัติในพื้นที่กันจริงๆนะคะเพราะว่าเราก็มีบุคลากรหลายแสนคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่จะทำอะไรที่จะให้ทุกเรื่องนะคะไม่ใช่เฉพาะ OPA แม้กระทั่งเรื่องนโยบายกว่าเราจะไปถึงระดับผู้ปฏิบัติงานจริงเนี่ย มันบางทีไม่ได้เร็วพอกับโซเชียลหรือสื่อต่างๆที่แทรกมาระหว่าง process ของการรับรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้าใจได้ว่ากลไกต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยเกิดความหวั่นไหวแล้วก็สับสนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ดีใจค่ะที่เราได้มีทีมงานแล้วก็ที่ทุกท่านได้มาช่วยกันนะคะเป็นตัวกลางแล้วก็ถ่ายทอดตรงนี้ซึ่งก็จะเป็นที่จะช่วยในการที่จะไปเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นทีมที่จะลงไปในพื้นที่ไปสร้างความรับรู้ให้กับคุณครูแล้วก็อยากให้แบบมีอะไรที่คาใจหรือว่าไม่เข้าใจหรืออาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคที่ฟังแล้วเนี่ยอาจจะมองว่าอันนี้เนี่ย อาจจะ ในแนวปฏิบัติแล้วอาจจะมีปัญหานะก็สามารถเป็น feedback ได้เพราะที่ฉันคิดว่าวันนี้มันคือการจุดเริ่มต้นนะคะมันเราเหมือนกันเราดีไซน์อะไรมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันคงไม่ได้บอกว่าวันนี้คือ perfect แล้วแต่เราสามารถที่จะเอา โมเดลตรงนี้ที่เราคิดว่ารูปแบบนี้ที่ว่าน่าจะเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็อยากจะสะท้อนเห็นการทำงานของคุณครูจริงๆนะคะบางครูบางคนอาจบอกว่าก็เป็นแบบโจ๊กๆกันว่าเอ๊ะหรือจะต้อง ทำเป็นคลิปสวยงามหรือว่าให้เป็น movie ให้ดูแล้วเหมือนเราเป็นครูจริงเหมือนกับเป็นเหมือนเรา set it up อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วอยากให้เป็นธรรมชาติอยากให้เป็น แนวสะท้อนจริงๆว่าให้เราทำรูปแบบของการกระบวนเรียนการสอนของการทำงานของเราที่จะมุ่งเน้นให้เด็กเข้าไปสู่กระบวนการคิดของกระทรวงที่สร้างคุณภาพเนี่ยว่าเป้าหมายของครูในการที่จะ ทำคุณให้เกิดเด็กคุณภาพตามเป้าหมายของเด็กศตวรรษที่ 11 Active Learning คิดเป็นต่างๆเหล่านี้เรามีกระบวนการยังไงนะคะก็หรือท่านมีอะไรที่ท่านอาจจะมีความกังวลใจนะคะก็สามารถที่จะสอบถามได้ให้กับทางวันนี้ก็จะมีหน่วยงานกลางที่จะมาให้คำตอบกับท่านในทุกๆมิติตลอดจนในเรื่องของ อาจจะมีการคณะกรรมการประเมินก็ดีนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะจะมีการประเมินแบบไหนต้องมีการแรนดอมอย่างไรที่อาจารย์ประวิทย์บอกเนี่ยนะคะเราอาจจะมีความกังวลหรือคาใจอะไรก็ขอให้เวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีที่ท่านจะได้เคลียร์ใจของท่านให้เต็มที่เพื่อที่ว่าท่านจะได้กลับออกไปแล้วก็ไปช่วยกันในการที่จะสื่อสารกับ คุณครูและบุคลากรในพื้นที่ของเราต่อไปนะคะก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะกับท่าน เลขาสปทนะคะท่านดร.อมพรพินาสารท่านดร.ประวิทย์นะคะตลอดจนเจ้าหน้าที่วิทยากรทุกท่านนะคะที่ได้ เห็นความสำคัญแล้วก็เราต้องช่วยกันในการสร้างการรับรู้ร่วมกัน ในบุคลากรของเรานะคะเพื่อที่จะได้เราเนี่ยขับเคลื่อน ในส่วนของ การทำ นโยบายหรือการทำ ในเรื่องของการทำวิทยาฐานะตรงนี้เนี่ยให้ได้ สู่การรับรู้ได้มากที่สุดนะคะก็คิดว่า ในการจัดการครั้งนี้ก็จะทำให้เราได้มีการพัฒนาแล้วก็สร้างคุณภาพให้กับเด็กๆแล้วก็เยาวชนของเราต่อไปค่ะแต่อย่าลืมนะไม่ต้องกังวลว่าถ้ามีอะไรที่เป็น feedback ได้ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ feedback แล้วก็ได้นำเสนอให้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งเขาก็จะได้นำ feedback ตรงนี้กลับไปที่กรรมการของเราก็จะสามารถที่จะไปปรับจูนต่างๆเพื่อให้มัน fit in มากนะคะขอบคุณมากค่ะ
อยากให้ท่านผอ.เขตทุกเขตนะครับได้เขียนแผนพัฒนาเขตพื้นที่เชื่อมโยงกับวPA โรงเรียนผอ.โรงเรียนก็ทำการพัฒนาแผนปฏิบัติการประจำปีให้เชื่อมโยงกับข้อตกลง PA คุณครูก็ไปทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับข้อตกลงที่ทำ PA ไว้ สุดท้ายทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงกันหมด โดยที่คุณครูไม่ต้องทิ้ง ห้องเรียน คุณครูก็ไม่ต้องมองว่า PA คือภาระ เหมือนที่คณะพวกเราคุยกันวันนี้คือ PA คืออะไรคือภาระ ผมอยากให้ PA เป็นพลัง นะครับเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังให้ได้ให้คุณครูเรานั้นได้ทำอย่างมีความสุขและสนุกกับการทำงานแล้วได้เลื่อนวิทยาฐานะทุกคนนั่นคือความปรารถนาที่ผมต้องการให้พวกเรานั้นเป็นตัวกลางและช่วยนะครับ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดอะไรยังไงก็ขอให้ทุกท่านนั้นนะครับได้สะท้อนกลับขึ้นมาและผมก็เชื่อมั่นว่าท่านประวิตรเองก็มีความคาดหวังว่า เราทุกคนนั้นต้องการอยากเห็นโรงเรียนทุกโรงเรียนมีคุณภาพและอยากเห็นเด็กทุกคนนั้นเก่งดีและมีความสุข แล้วพวกเราเองก็จะได้อานิสงส์จาก การทำงานตรงนี้และได้รับเงินเดือนสูงขึ้นตามภาระและความยุ่งยากของเรา แต่อยู่บนบริบทของใครของมันซึ่งไม่ใช่ต้องทำตัดเสื้อตัวเดียวใส่ด้วยกันทั้งหมดทั้งประเทศนะครับผมก็ยังยืนยันว่า PA นี่แหละที่จะตอบโจทย์มิติคุณภาพ และตัวที่ท่านจะทำข้อตกลงนั่นแหละคือนวัตกรรมที่จะเอามาเป็นตัวขับเคลื่อนคุณภาพผู้เรียน ผมก็ขออนุญาตพบปะและสื่อสาร และแสดงความห่วงใยกับท่านทั้งหลายด้วยความเคารพและมีความคาดหวังว่าท่านทั้ง10 คนจะเป็นเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังให้กับครูไทยทั้งประเทศและก็ขับเคลื่อนการศึกษาพื้นฐานร่วมกันต่อไปครับขอบคุณมากครับ